ดูเจ้าแคนเตอร์พี่น้องจะถึงที่หมายไหม ย่องย่องด้อมด้อมมองมองอยู่นี่แคนเตอร์นี่ slow ไอ้น้อง slow อ๋อ ไป ไป ดันไปน้องดันไปไป ไป ไปดันไประวังเผาข้างนะ ยกเลยยกเลย ถ้าไปไม่ไหวอย่าฝืนไอ้น้องยกเลย ยกเลยยกเลย มันไม่ไหวหรอก ไป ไป กดปุ๊บปุ๊บปัดปัดไปแล้วโอ้ ถึงที่อยู่แกว่า พอพอพอไอ้น้อง ขึ้นมาข้างบนนี่ดินมันยังเปียกๆอยู่นะพี่น้องนี่ตรงหน้ารถสองคันจอดอยู่นี่ เพราะบ่ออยู่ข้างบนมันมีบ่อข้างบนมันเลย ดินมันยังชุ่มๆอยู่ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ออมสินออนทัวร์ เอาอะไรกันลูกพี่คุยอะไรกัน ลงดำหน่อยน้อง ดำมันไม่ลงหรือเป็นยังไง ระวังถอยโดนประตูเด้อ ระวังหน่อยนะพี่ ฟูโซ่ มันเป็นอะไรดำมันไม่ลงมันเป็นไร เกียร์ฝากมันไม่ปลดไม่ปล่อย เป็นไรเกียร์ฝากมันเป็นไร <laughs> เอาจวดหน่อยอึสอึสอึส โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ <laughs> ใส่หัว <laughs> อ๋อไอ้อุ้ยอุ้ยระวังหลุมนะอุ้ยนะ ไม่มานี่บ่ไม่เอาบ่ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงบ่ จะล้อโตจะมาเล่นหลุมนี้ให้ดูแกว่า ล้อโตโตจะโชว์พลังบ่ จะเข้ายังไงเอา ยังไงตะไคร้เอา จะดันขึ้นมาทำไมล่ะตา ตาจะดันขึ้นมาทำไมล่ะ เอา ไง เปลี่ยนดันถอยมาหลบรถ เอา ล้อมันขวางตาเอ้ย ล้อมันขวางไม่ขึ้นเลย ดูแกตาแกจะเอาไง โอ้น่วมเริ่มน่วมแล้วพี่น้องเริ่มน่วมกันหมดแล้วเด้อ ทางฝั่งนู้นก็เริ่มน่วมแล้ว ดินเหนืดๆแล้วเด้อมันเริ่มเหนืดแล้วเด้อฝั่งนู้น ดินเหนืดแล้ว รอพี่ล้อตัวมา พี่ล้อโตก็มา ไปถึงที่ไหม อ๋อ <laughs> ตาไพแกทำอะไรตาไพ ตาแกทำอะไรแกถอยไม่ขึ้นเอาตาเอาไหมดิ ตาแกจะไปไหนเนี่ย ทำไมไม่ไปนู่นล่ะตาโอ้ย ไม่ต้องเบี่ยงมากับรถหกล้อเขาก็ได้ ไม่ต้องมากับล้อใหญ่เขาด้วย อย่าเมายาแก้ไอบ่ <laughs> ไม่ว่ายังไงยังไม่สั่งยาแก้ไอบ่ หรือว่ายาแก้ไอแกหมด เดี๋ยวรอพี่ล้อโตมาพี่น้อง พี่ล้อโตออกตัวมาแล้ว พี่ล้อโตจะจัดหลุมโตๆให้ดู ได้เบาในน้องนะ ยอดหน่อยๆน้องแกไม่กลัวนะล้อมันใหญ่ ชึบไง ไง เดี๋ยวเปรียบงูกับบ่นี่แหละพี่น้องล้อใหญ่ ว่าย่านหลุมเนาะ เอส เอส ย่านบ่ย่านก็ล่องเลยดินเริ่มปิ้นแล้วนะไป ไป ไป ถึงทุกที่นะไอ้ล้อโตนี่ พออุ้ยพอ อัดกล้องบ่ เดี๋ยวรอดูตะไคร้แกจะไปฝั่งไหนนี่ เจ้า NPR น้อยนี่ ดูตะไคร้แกจะไปฝั่งไหน รอชมนะพี่น้อง ไปตามไป ไปเลยจวด โอ้ ล้อโตๆนี่ได้เปรียบเพื่อนแท้ล้อโตๆนี่ ไอ้ล้อเล็กๆไปฝั่งไหนตามดูแก รถแกสโลเข้าไม่ได้นะ เหยียบเหยียบตาเหยียบเหยียบหน่อยตาเหยียบหน่อยเหยียบ เหยียบหน่อยตาเหยียบแรงๆหน่อย เหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไป นี่ เหยียบเหยียบตาเหยียบ เหยียบ เหยียบ เหยียบไป พอตามันไปไม่ได้ก็พอ ต้องไปฝืนมัน ไปได้อยู่พอตาพอ สงสารมัน สงสารรถไม่ได้สงสารมันไหนหรอกมันรถเนี่ยไม่ได้พูดในตานะ ป๋าโนดแกย้ายฝั่งแล้วเด้อป๋าโนดแกไม่มาฝั่งนี้โอ้ เอา ขึ้นมาทำไมล่ะลูกพี่อ๋อแกจะมาลองของแข็งของฝั่งนี้บอกมา แกจะมาหยอดหลุมฝั่งนี้บอกมา รถแคนเตอร์มา ผมจะไม่บอกแกนะ <laughs> ผมจะไม่บอกแกนะผมจะหลอกให้แกมาฝั่งนี้นะไม่รู้แกจะมาไหมนะ เอาไง เอาไงลูกพี่ เอาไงลูกพี่จะไปไหน ไม่มาแสดงว่าไม่มาฝั่งนี้เด้อหันหน้าไปฝั่งโน้นอยู่ มากับพี่ล้อโตเขานี่นะ ไม่มาบอก พี่ล้อโตเขายังมาได้นะน้องก้า นี่น้องอุ้ยเขายังมาเลยเนี่ย ป๋าโนดยังย้ายฝั่งนะ ใส่เลยลูกพี่ <laughs> ยืนอยู่ท่าไหนใส่ท่านั้นแหละ เนาะทำไมวุ่นวายกันแท้ ชนกันเด้อระวังมันโอ้เอาระวังกันเด้อ คันหนึ่งก็จะเดินหน้าคันหนึ่งก็จะถอยเอา ใส่อย่างเดียวลูกพี่กูก็ <laughs> ถอยเมื่อไหร่จะถึงไม่รู้ลูกพี่แกว่า เล่นงืองักอย่างนั้นลูกพี่ใส่อย่างเดียวเด้อ ค่อยๆหยอดไปเด้อป๋าเด้อ อย่าทำทางขมุ่นหมดเด้อ อึส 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 ตรงนี้มันเละแล้วบ่ไหนไปดูหน่อยสิ มันน่วมแล้วบ่ตรงนี้นะ ไหนดูสำรวจทางหน่อยดิ ทางมันเริ่มน่วมบ่ เออมันก็ไม่น่วมเด้อล่ะ ไม่น่วมเท่าไหร่หรอกไปได้อยู่ ไปได้ไปได้ ไม่น่วมหรอก อุ้ยผักกินขมบ่ ไม่แน่ใจเอาใหม่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่มันเปรี้ยว นะ ไม่กล้าขับรถแคนเตอร์ อึส เบาน้องเบาอึส มาเพิ่มอีกคันหนึ่งเป็น6 คันนะพี่น้อง ใช่เป็น6 คัน ไปไหน ไปนู่นหรือไปนี่บ่ อึส ค่อยๆเหยาะไปอึส อึส อึส ยางแกไปเหยียบอะไรมาไม่รู้นะรถแคนเตอร์นี่ ไปให้มันถึงที่เลยน้อง ใส่ slow ก่อนแกว่า นี่ต้องติด slow ไง ไง ใส่ slow เหยียบแรงไม่ได้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเพลาข้ามันขาด ระวังโดนพ่อด่าด้วยพ่อขับรถอยู่นั่นนะ พอน้องถอยมา อย่าไปกับเขาดิ มันบวมๆไปเลยข้างหน้านะ ไปกับรถแรงเขาไม่ได้ดิ ยับ ยับหน่อย ยับ อีก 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 พอ นั่นแหละ พอพอพอ พอ ใครจะมาฝั่งนี้ ใครจะมาฝั่งนี้ ทีมงานวุ่นวาย เย่ เมื่อกี้ดำมันค้างบอกเรื่องเป็นไรมันถึงไม่ลงต้องลงไปเคาะก่อนแต่ตอนรอบนี้ไม่ได้เคาะนะ เหยียบ เหยียบทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บไฟฟังหน่อย เหยียบลูกพี่เหยียบเหยียบแรงๆหน่อย ดูเมียนั่งหน้างอหน้ารถนะพี่น้องไม่รู้เป็นทำอะไรมา <laughs> เมียนั่งหน้างออยู่หน้ารถเนี่ยต้องมาคุมเนี่ย รถคันนี้ขับ3ด้วยไม่ได้ขับ2เลย นี่ของแท้ของแท้แกมฟูโซ่ 6M 6M60 หยดหยดเหยาะไปลูกพี่ เอส แล้วเครื่องมันใหญ่รอบมันได้มันก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ รถเล็กก็ทรมานรถหน่อย เหยียบลูกพี่เหยียบ ไม่ใช่รถแรงมาเหยียบคันเร่งดิพอพอลูกพี่พอ โอ้ฝุ่นทำไมมันมาจากฝั่งไหนวะ ลมมันเปลี่ยนทิศอีกแล้วพี่น้อง สบายเลยเจ้าฟูโซ่ สบายเลยเครื่อง24นั่นเนาะ นี่คันนี้เครื่องใหญ่กว่าเพื่อนพี่น้องรถ6คัน ไปแบ่งให้เจ้าแคนเตอร์หน่อยแรงมาน่ะ แคนเตอร์แกแรงน้อย แบ่งให้เจ้าแคนเตอร์ด้วยหน่อยแรงมา ใครเจ้าหลุมไหน ผมว่าตาเนี่ย ตา165เนี่ยอยู่แน่รอบนี้นะ มา ตามา เอาดีๆนะตานะ เอาดีนะตานะ เบาได้เบานะตานะ ไปเหลี่ยมไหนชึบ ชึบ ผ่านไป ตาต้องจะหาเหลี่ยมหาลายดีๆด้วย เดี๋ยวทะลุหม้อน้ำเขาอีก ไปทำความสะอาดช่วยเขาหน่อย เข้าร่มดีกว่าพี่น้อง ร้อนแดด ร้อนแดดแผดเผา โอ้ ถ่ายไปถ่ายมาคลิปนี้ยาวเลยพี่น้อง 15 นาทีแล้ว มัวแต่ลุ้นกับเจ้าแคนเตอร์ แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จบกับพี่ล้อโตว่ะ มา มา พี่ล้อโต จบกับพี่ล้อโตก็ได้ พี่ล้อโตมาบุกถนนเพื่อนเขาพังหมด มาน้องมา รอตาแกมาก่อนว่ะ รอตาแกขึ้นมาก่อน ไป ไปชิวๆ เอาทำอะไรอีกตาไพ ทำฝุ่นแท้วิ จบกับพี่ล้อโต แกไม่กลัวหลุมนะพี่ล้อโตนะ นู่นตาไพทำอะไรไม่รู้นี่ หยุด <laughs> ไป